ได้สี่เพศไปขึ้น49กว่าที่ได้เหลือนเป็น49อย่างนี้เดียว
เป็ดตัวนั้นติดต่อมาที่ใต้กันเลย
อ๋อ อืม ใส่ได้อาบน้ำ
ได้ติดมาก
<laughs> กินผัดไทยครับ
6 ปี มันจบลิงเงินใต้ลิงเงิน
น้ำเจียว
ถ้ากูมาอะไรเดี๋ยวเรารถไปได้เดี๋ยว
49นายปืนลำช่วยทุกยิบจนกระบวนหลาย ไอ้โอ้ยเรียน้นายปืนวะไอ้วินัยไม่ธรรมดามันแบบรองนายกนะ
โอ ย
เราคือเต็มตัว วงพันเนี่ยโอ้ยบ้าไป
โอ้ย ฉลาดเนี่ย
วันนั้นนะ บ้าไปป่า แต่ว่าทับลอยไปได้นะมันรือใช่ไหม
มือ
ปืนลำช่วย
ครบไหมครับเลยไม่นานใช่ไหมครับ
แปด
ดิ่ง
ได้สี่เพศไปขึ้น49กว่าที่ได้เหลือนเป็น49อย่างนี้เดียวไม่กี่เดือนแบบรถจากรถ อายุเราแก่มันกูนั่นนะ
โอ้
ใต้ลิงเงิน
คืนแล้ว
อยู่บนคอเจ้าพ่อมันโน่
อันนี้ก็อันนี้ไม่ได้นะ
ถือว่าอนุรักษ์ 40,000 เนื้อเร็วเร็วคุณด้วย
อย่าเฉืองจัง
ตรง11ตัวนั้นติดต่อมาที่ใต้กันเลย
ก็ดูอบตกันเลยไอ้พวกไอ้ข้าเยี่ยมยานเลยอยู่ กันนะ
ใครเคยเห็นน้ำมันแบบนี้มั้งครับ หมดเกลี้ยงเลย
ประเทศตั้งแต่ดู
สวัสดีครับ ขายอะไรบ้างนะครับตะกี้ร้านนี้ครับ
มีนมจีนค่ะ
อ๋อ
กาแฟสดเครื่องดื่มแล้วก็เป็นพวกขนมไทย
อ๋อกาแฟสดนมจีน
ย่างหมูต้นอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ครับมีชื่อร้านไหมครับชื่อร้าน
ขนมบ้านแพร
ขนมบ้านแพรใช่ไหมโอเคครับ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ ครับมีกาแฟนะครับ มีกาแฟมีนมจีน อ่านเปิดไหม ครับ
มีติดก็เดิน ที่ก็ทำมากับต้นนะคะ
ตรงนี้สวย นี่เป็นนมจีนนะครับ อันนี้น้ำยาไหมครับน้ำพริกอ๋อหมดแล้วครับอ๋อขายดีเลยนะ
ค่ะได้เลยค่ะอันนี้น้ำยากะทิ
อ๋อ น้ำยาครับ
ไอ้นั่นแกงน้ำเคยค่ะ
เราเดินทางไปกันน้ำตกปากผูเอ้ยไม่ใช่บ่อน้ำร้อนปากผูปลายผู
ลัดเฉด อยู่ตาล่างไม่รู้
สวัสดีครับวันนี้เรามาที่บ่อน้ำร้อน ปากผูนะครับอำเภอกะปงจังหวัดพังงานะครับ จริงๆแล้วเข้าปิดนะครับเขาไม่ได้ให้ นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับแต่ว่าเราวันได้ข้อผู้ใหญ่คงแล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นบ่อน้ำร้อนที่สำหรับไว้ต้มไข่ ห้ามลงเล่นน้ำในบ่อเพราะอันตรายนะครับ
ร้อน มันร้อน
ตามนี้นะครับ นี่นะครับ
นี่กี่องศา
เดี๋ยวเราลอง ต้มเลย อันนี้นะครับเป็นตะแกรงสำหรับที่ว่าไว้เอา ไปต้มลงไปต้มไข่นะครับ20 บาทนะครับบริการเช้า จับได้ไหมโอ้ร้อน
เออน่าเลยนะโดน
กี่นาทีได้วะ
ลงแล้วว่าก็เราเจ๋ไว้นักบัก
แกเลยนะ เก็บ ระว่างรอ อะไรนะ
มันสุกแล้ว
รอไข่สุกนะครับอาจจะสุกเร็วได้แต่ว่า ผมมาลำธารข้างๆนะครับ ถึงมีความร้อนเหมือนกัน แต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ สื่อคาตังตรงนะเป็นลำธารเล็กๆที่ช่วย งามมากเดี๋ยวผมค่อยๆมุ่นแล้วกัน
นี่อย่างต้องมี
นี่ นักท่องเที่ยวมาก็เอาหินมาตั้งกันนะ ไม่ร้อนมากหินมาตั้ง ตรงนี้จะอุ่นๆนะครับเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวผมก็ขึ้นด้านนี้ ไปเช็คเลย
โอ้
ค่อยๆเดินเดี๋ยวกล้องสั้น
ลูกแบบใช่
โอ้ยโอ้ยร้อนตรงนี้ <laughs> วีเริ่มร้อนแป๊บเลยครับ
ร้อนแน่ร้อนนะ
ตรง มันอยู่ใกล้เขตน้ำร้อน เอาละ
น้ำในหลังการนี้โรนแบบนี้
ในแหลกไข่เอาดิ เราแช่ไว้ประมาณสัก5 นาทีน่าจะได้
ทุกแล้ว ลงไปโป๊ะได้ ร้อน
สุกไหม
มันน้ำร้อนเลย
ร้อน เนี่ยไอขึ้นเลย
เอาน้ำเปล่า
เดี๋ยวไปเช็คก่อน ไหนดิ
ลองก็เอง รวมเป็นได้เลย
หนังเลย อ่านล่ะ
รวมเลย 100 องศาเนี่ย แต่ต้องใส่ชุด อุณหภูมิ100 กับ100 องศา
นี่ผมถอยกลองออกสักนิดนะครับร้อนมากๆครับไอร้อน ไอ้ยา สุกยังไม่ ยังเป็นย่างมาตู้ไม่ได้ อย่างนี้กับยังไม่ได้อ๋อยาร้อน
เดี๋ยวรักปักก่อน
แค่สักพักก่อน
ลูกแต่ไม่ถูก
คิดนะครับ เราวายกันสักพักก่อนโอ้ย ข้าวเขไม่ได้ร้อนมาก เอา หนึ่งท่าน เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้เลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะตัดไปที่บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวลุยน้ำสักนิดก่อน มาหาน้ำเย็นก่อน <laughs> ตรงนี้น้ำเย็น อุ้ย หาไม่ได้แม่เปล่า ชื่นใจครับ ไป อุ้ย เดี๋ยวเราตัดไปที่ บรรยากาศกันเลยไป ลงถังได้ปะ เดี๋ยวมุ่นก่อนลงไปนะ อุ้ย อู้ ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำร้อนเหมือนกันนะครับ ร้อนครับแน่นอนเป็นแอ่งเล็กๆมันนี่คือที่เข้ากันไว้นี่คือน้ำร้อนนะครับ ไอ้เหี้ย หมดครบ โอ้ตรงนี้สวย สวยครับทุกท่าน ตรงนี้เป็นน้ำเย็นนะครับ เป็นน้ำเย็น เราไม่สามารถรู้ได้เลยตรงในเย็นในร้อนนะครับมันพลิกไปพลิกมาตลอดเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับไม่นั้นลวกแหน่ครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำร้อนอีกบ่อนึงนะครับ สังเกตง่ายๆครับถ้าเป็นบ่อน้ำร้อนตรงนี้เป็นบ่อเล็กๆอะไรแบบนี้ มันจะมีไอร้อนเข้ามาก่อนเราจะรู้ตัวทันที แล้วก็อันนี้นะครับนี่ มันก็ จะมีเหมือนหินเหมือนแหลเลยเราจะแหลเห็น นะครับร้อนมากครับไม่สามารถเข้าใกล้ได้พองนี้ <laughs> ไปกันต่อ ทางนี้ผม มันมีทางน้ำร้อน น้ำเย็นนะครับ เราขึ้นทางเดิมดีว่ากลับทางเดิมนะนี่ตรงนี้ร้อนทางเพเลยนี่ร้อน ไป แต่ว่าธรรมชาติ ตรงนี้สวยสวยหั่นไปทางใน360องศาสวยหมดเลยครับ เดือดปุดๆแล้วมั้งพอ โอ้โอ้โอ้ <laughs> เอาล่ะ ไปแลกันที่เดือดแล้วเดือดแล้ว ไอ้ยา ไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่นะ ตอกได้ไหม
ไม่เลย
นั่นน่ะไอ้ขึ้น
ยังไม่ได้พอ มันยังเป็นย่างมาตูมอยู่อะ ยัง อุ้ยร้อน
นั่นน่ะไอ้ขึ้น
เรา การนั้นเราต้องนั่น
นั่นน่ะกว่าใต้เลยนะโบนไอ้ขึ้นเนี่ย
อีกสักนิดก่อนละกัน10 นาทีได้แล้วนะ
อืม อืม
โอ้โห หินอย่างร้อนเลย
นั่นน่ะใต้ไอ้ขึ้นจะ
เห็นเลยอะ
บนอันตรายอันโน้น
ร้อนโดนลงไปลวกมันเลย
อืม
ร้อนมากนะครับไม่ใช่บออันนี้บ่อน้ำร้อนสำหรับต้มไข่นะไม่ใช่สำหรับแฉ
อืม
พองแน่นอนนะแฉนี่
น่าจะเป็น100 องศา
ไม่ลองเลยไม่ดิ เอาจางมัน หก ขอกินไหม
เอาแต่
เดี๋ยวเอาไปให้ เอาเป็นว่า ประมาณ10 นาทีพอ มันได้แบบว่าเป็นย่าง มาตูมเดี๋ยววันนี้เราเอาน้ำปลามากันเอาน้ำปลามา วันนี้เราพาน้ำปลามากันนี่ <laughs> พามาตักขวดเลย ไม่ร้อนมากยังพอจับได้ อู้ เป็นย่างมาตูมเห็นไหม เป็นน้ำเป็นกินไม่ค่อยลวกเลยกัน เยอะเข้าไป หน้าตีหนังสิ เป็นไข่ลวก ก็ร้อยบิ๊กแบงมา ก็ ลองมาจิ้มเลยนะ นี่น้ำปลาเลยอุ้ยน้ำปลาชูด ไอ้ยะเป็นลูกไตกันมั้ง มันเป็นน้ำร้อนที่กำลังดีอ่ะ ต้มเนื้อกิน ตัวกับ ต้มเนื้อกินได้เลย ไม่แล้ว จักหน่อยก่อนแป๊บนึงพอ
อะ
จักหน่อยก่อน
เออไอ้ก็กินเลย
สักหน่อยก่อนนะครับ
ไอ้ก็กินได้
ร้อนไม่มาก อู้ร้อนด้วยลูกนี้ ไข่บ้องไม่ร้อน โอเค น้ำปลา ซีอิ๊วหมดนะครับต้องจ่ายน้ำปลา <laughs> จริงๆอยากกินซีอิ๊วมากว่าน้ำปลามันเค็มแรง <laughs> ดูน้ำปลาเต็มเลย ไม่กวน ดูดไปแต่น้ำปลานะครับ แม่ไม่ควรก่อน น้ำปลาไป เนี่ยเป็นแม็กกี้จะผ่านวะนี่ อ๋อ ใส่ได้เป็นไข่ลวก โอเค ใช้เรียบร้อย ถือว่าเรามาถึงบ่อน้ำพุร้อนปลายภู จะเรียกว่าปลายภูหรือปากภูก็ได้นะ เขาเขียนช่องแบบโอเคครับ ไปเดี๋ยวเราไปเล่วันนี้ผมจะพาไปเล่วัวกินผัดไทยกินโอเลี้ยงเคยเห็นไหม เดี๋ยวผมพาไปเล่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้าน
หัวปลาร่างมันจบก็แปลกๆเลย
วัวที่ว่ากินผัดไทยเลยนะครับ เดี๋ยวรอเขาเอามาแป๊บนึงอะ เดี๋ยวรับไปที
เนี่ย
นางทราบบุญรอดมาแล้วนี่ครับ <laughs> เขามากินข้าวผัดนะ
เดี๋ยวไปทำ
นั่นน่ะมันเข้ามาในบ้านเลย
หลังบ้านครับ
ได้ หัวน้อยกี่อันเข้ามาในบ้านแล้วก็ไม่ใช่ว่านี่
อ๋ออาบน้ำ
ให้มันอาบน้ำก่อนไปเลยกันที่มันอาบน้ำนะ
โอเคครับ
ไปจ้ะไปจ้ะ
เดี๋ยวดู
ไป
จี้ไม่เอา
<laughs> ฝั่งแก้วครับ
ยัดไม่ได้มั้ง
กำลังอะไรผมเบิกกับมันนะ
น้ำสาวคุณรอด
<laughs> น้องบุญรอดนะครับ ตัวเป็นผู้หญิง <laughs> เป็นผู้หญิงครับ <laughs>
ยายคงมาดิจ้าว่าก็รัก
ก็หลังหน้าก่อนก็หลังล่างก็เรา
อาบน้ำไปไอ้มันกันมัน
ได้บุกมาก ได้เดี๋ยววัวไม่ได้แล้ว
วันนั้นนี่ละหรือเปล่าเนี่ย
ล้างตัวครับล้างข้างใน
ยกเตะก็ได้ ยกเตะก็รู้
โอเค บ่ายตัวเลย
มานี่กินยาเนี่ย มีอ่ะ ต้องกูไม่เอาแค่นี้ ได้แล้วไปเกี่ยวรับ
อย่าคบเรานะอย่าคบเรานะ
ยกข้าเลยยกข้ารถยกข้า เดี๋ยวน้อยอะไร
กินผัดไทยครับ อ๋อข้าวผัดใช่ไหมเนี่ยข้าวผัด โอ้ กินร้อยเลยครับน้องบุญรอด <laughs> กินเหมือนคนเลย <laughs> โอ้ ชอบชอบ <laughs> นี่เราอยากกินเลย <laughs> ว้า กินเก่งครับ <laughs> ทำไมร้อยไม่กินแล้ว <laughs> ลอยเขาแล้ว <laughs> ยิ้มไหมครับ
พอมาตอนนี้
ยิ้ม
กินเอาข้าวไป
กินเอาครับห้อง
โมโม่
ครับ มากินเก่งร้อยไหมลูก
ร้อยไม่รู้ร้อยไหม
ร้อย
มันหอมตั้งนานแล้ว
ครับ โอ้นี่
นี่
โอ้เมื่อก่อนเขามาไทยโอ้ ตั้งแต่เล็กๆ อ๋อนี่ที่นอนนะครับที่นอนน้องบุญรอด ครับผมวันนี้ก็จบกันไปนะครับกับอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้คิดว่าได้อะไรแปลกๆมีสาระมากขึ้นนะครับ ผมก็จะพยายามพัฒนาปรับปรุงคลิปไปเรื่อยนะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ